สวัสดีครับทุกคน ผมจะพามาชมอะไรอีกแล้วครับ ไปดูกัน ต้นอะไร ครับ รับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ว้าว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 นี่เลยครับ ผมพามาชมครับผม ว้าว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 นี่เลยครับ นี่เป็นต้นกระชายครับ ต้นกระชายครับ นี่ครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าว นี่ครับนี่ครับโอ้โห อันนี้เริ่มจาก เราจะใช้หัวกระชายนะครับ ที่เราจะไปแกงเอาไปทำปรุงอาหารนะครับ มันจะอยู่ใต้ดินนี่นะครับเนี่ยนะครับ มันต้องขุดออกมานะครับ ผมทีนี้ ครับ มีประโยชน์มากมายครับ ตำน้ำพริกก็ได้นะครับ เอาไปทำน้ำพริกก็ได้นะครับ เอาไปผัดฉ่าได้นะครับ แล้วก็เอาไปแกงเอาไปเลียงได้หมดเลยนะครับ ว้าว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 อุดมสมบูรณ์มากครับ ผมนี่เลยครับนี่ครับ ผมปลูกไว้นะครับ เนี่ยเอาไว้ปรุงอาหารทำอาหารได้นะครับ นี่นะครับนี่ครับ สายผัดสายแกงนะครับนี่ครับ สายเลียงเนี่ยได้หมดเลยนะครับนี่เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ